แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดก็เป็นวันตักบาตรเทโวปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกตรงกับวันที่สามสิบตุลา ประชาชนก็ร่วมกันใส่บาตร
สวัสดีค่ะหลวงพี่สุขีความหมายของตักบาตรเทโวคือทำอย่างไรคะ
สวัสดีค่ะพระครูพิพัฒน์วุฒิกรหนูสิริกอสงสัยอยู่เหมือนกันว่าการตักบาตรเทโวโรหานะมันมีความหมายว่าอย่างไรคะ
เออแกก็คงจะสงสัยเหมือนคนอื่นนั่นแหละ คำว่าตักบาตรเทโวหรือเทโวโรหณะแปลว่าการตักบาตรที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก หรือลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากพรรษาที่เจ็ดขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เทศอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โปรดพุทธมารดาแล้วก็ลงที่พระนครสังกสะ เออสิริมาริสามึงอยู่เฉยๆได้เปล่ากูรำคาญหัวมึงงอกแงกงอกแงกมึงเป็นโรคสันนิบาตหรือเปล่า
สวัสดีค่ะหลวงพี่หลวงพี่คะน้องหนูมาริสาเขาโดนด่าบ่อยๆเพราะพาคนไปลงห้วยหนองคลองบึงมานั่งจับ จี พี เอส บอกเขาผิดเลยโดนด่าบ่อยมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
เออบางทีมันก็ใช้ได้แต่บางทีมันก็ไปบอกเขาผิดแม้แต่กูเองก็ยังโดนพามันลงไปดงในไร่อ้อยในดงในป่ามันบอกว่าเลี้ยวซ้ายมันก็ลงบ่อเนี่ยมันก็โดนด่าอย่างนี้
หลวงพี่ครับพี่สิริกัญญาก็เหมือนกันแหละพาเขาหลงไปทั่วหมดหนูทั้งสองคนก็โดนด่ากันพ่อพ่อเหมือนกันแหละเขาเป็นเรื่องปกติแต่ส่วนมากจะบอกเขาถูกคนที่ผิดน้อยแต่หนูก็ด่ามันไปแล้วคนที่ชอบด่าหนู
เออมึงอ่านเรื่องประวัติการตักบาตรเทโวทีไม่ใช่มึงมาเถียงกันเรื่องนี้อ้าวใครอ่านก่อนว่าไป
การหยั่งลงจากเทวโลกความเป็นมาของประเพณีตักบาตรเทโวโรณะช่วงวันออกพรรษาในแต่ละจังหวัด แต่ละท้องที่ก็จัดงานต่างๆให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดประเพณีที่สำคัญและมักจัดกันทุกๆจังหวัดคือประเพณีตักบาตรเทโวโรณะคำว่าเทโวโรณะแปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลกการตักบาตรเทโวโรณะจะทำกันในบริเวณพระอุโบสถมีการอัญเชิญพระพุทธรูปเป็นผู้นำแถวของพระภิกษุในการออกบิณฑบาตของที่ตักบาตรก็มีต่างๆกันไปในแต่ละจังหวัดเช่นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการและที่วัดเขานางบวชอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจะถวายบัวให้กับพระพุทธรูปและที่ที่จังหวัดอุทัยธานีนิยมใช้ข้าวต้มมัดหรือเรียกว่า ข้าวต้มลูกโยน โดยจะเอาข้าวเหนียวผัดมาห่อใบมะพร้าวไว้หาง ใส่บาตรถวาย พระภิกษุสงฆ์การที่ต้องอัญเชิญพระพุทธรูปมาเป็นผู้นำขบวนแถวของพระสงฆ์ในการออกบิณฑบาตเทโวโรณะ ถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อรำลึกถึงวันสำคัญของวันออกพรรษาอีกวันหนึ่งเลยทีเดียว พิธีตักบาตรเทโวโรณะกระทำหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มหาชนเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับมาของพระพุทธองค์จึงได้เกิดประเพณีตักบาตรเทโวโรณะขึ้นมา พิธีตักบาตรเทโวโรณะเมื่อครั้งพุทธกาลในพรรษาที่เจ็ดนับจากปีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ พระพุทธองค์ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาอยู่หนึ่งพรรษา ครั้นถึงวันปวารณาออกพรรษา วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดพระพุทธองค์จึงเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ทางบันไดแก้วมณี ทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีสว่างไสวเรืองรองไปทั่วทั้งโลกธาตุแล้วเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้น คือท่านเปิดโลกทั้งสามให้เห็นถึงกันในเวลาเดียวกัน คือ สวรรค์ มนุษย์ นรก เห็นกันหมดทั้งเทวดา มนุษย์ สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ต่างเห็นกัน และกันด้วยตาเนื้อ เป็นอัศจรรย์ด้วยพุทธานุภาพ เมื่อเห็นความอัศจรรย์นั้นต่างเกิดมหาปิติ พากันตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า เพราะเห็นพุทธานุภาพนั้น แม้แต่มดซึ่งเป็นสัตว์เดียรัจฉานยังมีความรู้สึกนึกคิดที่จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าด้วย วันนั้นจึงเรียกว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกตักบาตรเทโวโรณะ หมายถึงวันทำบุญตักบาตรในเทศกาลวันออกพรรษาตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนว่าเป็นวันที่เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเทศนาอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดา การที่พระพุทธเจ้าเสด็จ ขึ้นไปจำพรรษาอยู่เพียงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เนื่องจากมีพระประสงค์จะให้พระพุทธมารดาได้บรรลุโลกุตตรธรรมอันเป็นธรรมชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้ ประเพณีตักบาตรเทโวโรณะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกในวันมหาปวารณาเทโวย่อมาจากคำว่าเทโวโรณะซึ่งแปลว่า การหยั่งลงจากเทวโลก หมายถึงเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วทรงเทศนาโปรดประชาชนในแคว้นต่างๆของอินเดียตอนเหนือ ตั้งแต่เมืองราชคฤห์เมืองพาราณสี เมืองสาวัตถี ตลอดถึงเมืองกบิลพัสดสระอุการัน ซึ่งเป็นบิตุภูมิของพระองค์ทรงเทศนาโปรดพระประยูรญาติทั้งหลายทั่วหน้า แล้วทรงปรารถนาจะสนองคุณพระมารดา ซึ่งหลังจากประสูติพระองค์ได้เจ็ดวันก็สิ้นพระชน และได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ฉะนั้นในพรรษาที่เจ็ดหลังจากตรัสรู้พระพุทธองค์จึงเสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดาอยู่พรรษาหนึ่ง ถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจึงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาประทับที่เมืองสังกัสสะ ประชาชน พากันไปเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อทำบุญตักบาตรอย่างหนาแน่น บางวัดก็ทำในวันออกพรรษา คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดบางวัดก็ทำในวันรุ่งขึ้น คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดทั้งนี้ แล้วแต่ความตกลงร่วมใจทั้งทางวัดและทางบ้าน พิธีตักบาตรเทโวโรณะ อันหนึ่งในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาสู่มนุษย์โลกนั้น ประชาชนพร้อมกันไปทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากสุดจะประมาณ พิธีที่กระทำกันในการตักบาตรเทโว ซึ่งถือตามประวัตินี้ก็เท่ากับทำบุญตักบาตรรับเสด็จพระพุทธเจ้าในคราวเสด็จลงมาจากเทวโลกนั่นเอง บางวัดจึงเตรียมการในคฤหัสถ์แต่งตัวเป็นเทวดาบ้าง เป็นพรหมบ้างแล้วอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบกที่มีหล่อเคลื่อน และมีบาตรตั้งอยู่ข้างหน้าพระพุทธรูปใช้คนลากนำหน้าพระสงฆ์ พวกทายกทายิกาตั้งแถวเรียงรายคอยใส่บาตร เป็นการกระทำให้ใกล้กับความจริงเพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ส่วนอาหารที่นำมาทำบุญตักบาตรในวันนั้น มีข้าวเรากับข้าวต้มมัดใต้ ข้าวต้มลูกโยนที่ห่อด้วยใบมะพร้าว หรือใบลำเจียกไว้หางยาว และข้าวต้มลูกโยนนี้มี ประวัติมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะตั้งใจอธิษฐานแล้วโยนไปให้ลงบาตรของพระพุทธเจ้า เนื่องจากมีคนมากเข้าไปใส่บาตรไม่ได้ สถานที่กำเนิดพิธีตักบาตรเทโวโรณะ เทโวโรหนสถูป เมืองสังกัสสะ แคว้นปัญจาละ สถานที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปัจจุบันมีเทวาลัยของฮินดูตั้งอยู่ด้านบนสถูป กิจกรรมตักบาตรเทโวโรณะ เมื่อถึงวันเทโวโรณะ พุทธศาสนิกชนนิยมไปทำบุญตักบาตรที่วัด โดยปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง เตรียมอาหารในตอนเช้า อาหารที่เตรียมเพื่อตักบาตรเป็นพิเศษในวันนี้ คือ ข้าวต้มมัดและข้าวต้มลูกโยน วัดบางวัดอาจจะจำลองสถานการณ์วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกชั้นดาวดึงส์ คือประชาชนจะนั่งหรือยืนสองฝั่งทางลงจากอุโบสถหรือศาลา ให้พระสงฆ์เดินเข้าแถวเรียงลำดับรับบาตรตรงกลาง โดยมีมัคคนายกเดินอัญเชิญพระพุทธรูปนำหน้าแถวพระสงฆ์ สอง หลังจากตากบาตรแล้ว มีการอาราธนาศีล สมาทานศีล และรักษาศีล สาม ฟังธรรม และทำสมาธิตามโอกาส เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส สี่ แผ่เมตตาและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับและสรรพสัตว์
ให้พระครูพิพัฒน์วุฒิกร หลวงพี่หนูว่าที่อ่านเลยหลวงพี่คะน้องหนูอ่านหมดเลยหนูไม่ได้อ่านเลยเนี่ยให้หนูอ่านบ้างสิ
เออให้พี่มึงอ่านมั่งพี่มึงนั่งหลับไปแล้ว
พระพุทธเจ้าจึงเสด็จมายังโลกมนุษย์โดยเสด็จมาทางบันไดสวรรค์ลงที่ประตูเมืองสังกัสสะอันตั้งอยู่เหนือกรุงสาวัตถีวันที่เสด็จลงจากเทวโลกนั้นเรียกกันว่าวันเทโวโรณวันนั้นถือกันว่าเป็นวันบุญกุศลที่สำคัญวันหนึ่งของพุทธบริษัทโบราณเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลกวันรุ่งขึ้นจากวันนั้นเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจึงมีการทำบุญตักบาตรเทโวโรณะกันเป็นการใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองการเสด็จลงจากเทวโลกของพระพุทธเจ้าโดยพุทธบริษัทได้พร้อมใจกันใส่บาตรแด่พระสงฆ์ที่อยู่ทั้งหมดในที่นั้นกับทั้งพระพุทธองค์ด้วยโดยไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนแต่เนื่องจากประชาชนต่างพากันไปเฝ้าตักบาตรกันมากมายแต่ไม่สามารถเข้าถึงพุทธองค์ได้จึงได้โยนข้าวไปอาหารเหล่านั้นก็ตกลงในบาตรของพระพุทธองค์ทั้งหมดเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งจึงเป็นเหตุให้ทำอาหารห่อใบมะพร้าวหรือใบเตยห่อไว้หางเพื่อจับโยนไปได้และนำไปตักบาตรในวันออกพรรษาซึ่งเรียกว่าตักบาตรเทโวโรณะขึ้นเป็นประจำทุกปีสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันคำว่าเทโวย่อมาจากคำว่าเทโวโรณะซึ่งแปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลกอันหมายถึงการเสด็จลงจากเทวโลกของพระพุทธเจ้าสำหรับในปีนี้ประเพณีตักบาตรเทโวโรณะจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก